ของลูกค้ามาให้เราเพาะเมล็ดแล้วก็ให้เราปลูกให้ครับ แต่ข้าวกขอหกแบบสูงอายุห้าวันครับ ครับเขาสูงเก้าเซนติเมตรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ แปลงนี้ผมก็จะปลูกวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหกสี่ที่จะถึงนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับอยู่กับช็อตเด็ดบ้านเรา ยามเย็นๆครับท่านผู้ชมสู่ท้องทุ่งท้องนาครับเย็นวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆท่านผู้ชมมาดูกล้าพันธุ์ข้าวของเราที่ได้เพาะให้ลูกค้า แล้วก็จะไปปลูกดำให้ลูกค้าครับท่านผู้ชมครับ กล้าพันธุ์แต่ละชนิด ความโตแล้วก็ความสูงไม่เหมือนกันครับท่านผู้ชมครับ นี่กล้าพันธุ์ตรงนี้กล้าพันธุ์ตรงนี้ที่เราได้โรยเมล็ดวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกสี่ที่ผ่านมาครับณวันนี้เขาอายุได้สิบหกวันครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับดูกล้าพันธุ์อายุสิบหกวันครับ แล้วก็แปลงนี้ครับท่านผู้ชม แปลงนี้เราโรยเมล็ดเมื่อวันที่แปดมิถุนายนหกสี่ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆครับ วันนี้เขาก็อายุได้ห้าวันครับวันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามครับณวันที่สิบสามวันนี้ก็อายุได้ห้าวันครับ ทำไมต้นเขาสูงต้นเขาถึงโตไวแบบนี้ครับ กล้าพันธุ์นี้ก็เป็นกล้าพันธุ์ กขหกแบบต้นสูงครับ ดูกล้าพันธุ์ของเขาครับอายุห้าวันได้ขนาดนี้นะครับเป็นของลูกค้าครับท่านผู้ชมที่นำเมล็ดพันธุ์ข้าวมาให้เราเพาะ แล้วก็เราก็จะไปปักดำให้ครับแต่กล้าพันธุ์ตรงนี้ เป็นกล้าพันธุ์ข้าวต้นเตี้ยครับท่านผู้ชมที่ผมปลูกทุกปีทุกปีนะครับปีที่ผ่านมาก็ปลูกข้าวต้นเตี้ยแบบนี้ครับให้ผลผลิตดีนะครับแต่ต้นเขาจะสูงช้ามากครับท่านผู้ชมครับผมก็ได้ เอามาเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดความสูงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับตรงนี้ก็เป็นข้าวต้นเตี้ย แปลงนี้นะครับอายุสิบหกวันครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นข้าวกขหก อายุได้ห้าวันครับแปลงนี้นะครับทำไมถึงสูงจัดแบบนี้ครับท่านผู้ชมเราไปวัดความสูงกันนะครับ ข้าวต้นเตี้ยของเราครับนี่ครับเขาก็จะสูงประมาณสิบสี่เซนครับท่านผู้ชมครับ แต่ข้าวกขหกแบบสูงอายุห้าวันครับเขาสูงเก้าเซนติเมตรแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ความแตกความต่างก็อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับนี่ครับ ข้าวต้นเตี้ยของเราตรงนี้ ก็จะออกใบที่สองแล้วนะครับออกใบที่สองหมายความว่า เขาเริ่มมีอายุแก่แล้วนะครับต้นแก่ต้นแข็งแรงแล้วนะครับแต่ความสูงของเขายังไม่สูงเท่าที่ควรครับ แต่กขหกท่านผู้ชมท่านผู้ชมสังเกตดูนะครับ ใบที่สองเขายังไม่ออกเลยนะครับจะมีใบแรกออกมานะครับมีใบคู่ใบแรกออกมาเลยนะครับ ใบที่สองยังไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาสูงมากครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขาโตไวมากครับ ผมเลยบอกลูกค้าครับว่าอายุครบสิบห้าวันก็จะปลูกทันทีเลยนะครับข้าวกอขอหกสูงแบบนี้ครับ แปลงนี้ผมก็จะปลูกวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนหกสี่ที่จะถึงนี้นะครับ ของลูกค้ามาให้เราเพาะเมล็ดแล้วก็ให้เราปลูกให้ครับ นะครับมาดูแปลงนี้ครับ แปลงนี้ก็เป็นของลูกค้าอีกเหมือนกันนะครับ แปลงนี้ ความโตช้ามากครับ อายุเขาได้สามวันครับ สามวันแตกต่างกับแปลงนู้นเห็นอย่างได้ชัดนะครับที่ผมทำคลิปลงไปนะครับ แปลงนี้ก็จะเป็น ข้าวน่านเก้าห้าครับ ข้าวเหนียวน่านเก้าห้าก็เป็นข้าว พันเตี้ยพันต่ำอีกเหมือนกันนะครับ ถ้าข้าวพันเตี้ยพันต่ำนี้นะครับเขาก็จะโตช้าครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งครับก็เป็นข้าวมะลิร้อยห้าครับ จ้างเราเพาะจ้างเราปลูกให้เหมือนกันนะครับโรยเมล็ดวันเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ ดูความโตของเขาสามวัน ได้แค่นี้นะครับ ข้าวต้นเตี้ยนะครับเขาจะมีความสูงเขาจะโตช้าครับเรามาดูแปลงนี้ของเราครับแปลงนี้ของเราก็จะปลูกที่นาของเรานะครับที่ได้ไถได้เทือกเตรียมไว้ครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีของลูกค้าอีกสองเจ้าครับ ที่มาเอาเมล็ดที่เราแล้วก็ให้เราไปปลูกให้นะครับ ก็จะปลูกชุดเดียวกันเลยครับท่านผู้ชมครับข้าวเหนียวต้นเตี้ยนาปีครับท่านผู้ชมที่ผมจะปลูกครับปีที่ผ่านมาผมก็ปลูกแล้วก็ทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับว่าว่ารวงของเขาเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมก็ดูคลิปเดิมๆได้นะครับหรือว่าจะติดตามคลิปต่อๆไปของเราได้นะครับ เพราะว่าผมปลูกทุกปีครับแก้ปัญหาข้าวล้มได้ครับท่านผู้ชม ข้าวต้นเตี้ยต้นไม่ล้มให้ผลผลิตดีแล้วก็เก็บเกี่ยวง่ายครับไม่ว่าจะใช้รถตัดไม่ว่าจะใช้ รถ ดูดสีเลยนะครับก็สะดวกครับต้นไม่ล้มราคาเก็บเกี่ยวก็ไม่แพงครับบางที่ต้นล้ม การเก็บเกี่ยวก็จะแพงครับ มีบางเจ้าบ่นครับว่า เวลาเขามาเกี่ยวมาตัดให้นี้เขาก็จะเหมาเลยครับข้าวต้นล้มนะครับเขาไม่คิดเป็นไร่นะครับ ถ้าข้าวต้นเตี้ยอายุหนึ่งร้อยห้าสิบวันของเรานี้ครับ ต้นไม่ล้มครับท่านผู้ชมครับ แต่การปลูกครับก็ประมาณอายุยี่สิบวันขึ้นนะครับเราถึงจะปลูกได้นะครับรอให้เขาสูงอีกนิดหนึ่งนะครับ เขาสูงแค่นี้ครับ นี่ครับสูงแค่นี้ครับประมาณสิบสี่เซนติเมตรนะครับข้าวกขหกสูงครับผมต้องนัดลูกค้าให้แน่นอนเลยครับ เลยจากสิบห้าวันไปแล้วนะครับต้นเขาจะสูงไวมาก สิบหก สิบเจ็ดวันต้นเขาจะอ่อนครับเพราะว่าเขาสูงเกินยี่สิบเซนติเมตรแล้วนะครับปกตินี้ใช้กับรถดำนานะครับไม่เกินยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ต้นกล้าข้าวไม่ควรเกินยี่สิบนะครับนี่ครับ แต่ของเราตรงนี้ก็ประมาณ สิบสี่ สิบห้า เซนครับ เมื่อครบอายุ ยี่สิบ วันก็คงจะ สิบเจ็ดสิบแปด เซนพอดีเลยนะครับ แต่ข้าวกขหกสูงแบบนี้ครับ อันตรายมากครับท่านผู้ชมครับเราพลาดไม่ได้นะครับเราต้องบอกลูกค้าว่าเราจะปลูกวันไหนให้ลูกค้าไถเทือกเตรียมพื้นที่ไว้รอเลยนะครับ แปลงนี้ผมก็จะปลูกวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ ผมโรยเมล็ดวันที่แปดครับณวันนี้เขาอายุได้ห้าวันครับท่านผู้ชม ข้าวกขหกสูงนี้โตไวมากครับยามเย็นครับก็มาเปรียบเทียบกล้าพันธุ์ข้าวที่เราเพาะให้ลูกค้าแล้วก็ของเราด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นของ น่านห้าเก้าครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าครับ ก็จะรู้สึกว่าเขาก็จะ โตช้าครับ เพราะว่าเป็นข้าวต้นเตี้ยอีกเช่นกันนะครับข้าวเหนียวน่านห้าเก้านี่นะครับ ข้าวต้นเตี้ยอีกเช่นกันครับ แต่แปลงนี้พันธุ์มะลิร้อยห้าครับ มะลิร้อยห้าเราเพาะพร้อมกันนะครับ ดูต้นก็สูสีครับสูสีกับข้าวเหนียวน่านห้าเก้าอีกเช่นกันนะครับ โตช้าอาจจะสูงช้านิดหนึ่งนะครับ ก็บอกลูกค้าครับ สิบห้าสิบหก วันปลูกได้นะครับ ปลูกได้เลยนะครับ สิบห้าสิบหก วันเพราะว่าเรามีคิวมีตารางเรียบร้อยครับสำหรับการจะปลูกให้ลูกค้า เรารับลูกค้าวันไหนเราเพาะวันไหน เราโรยเมล็ดวันไหนแล้วก็นัดลูกค้าเลยครับให้ลูกค้า ไถนาแล้วก็เทือกเตรียมแปลงไว้รอเลยครับถึงเวลาปลูกเราก็ ไปปลูกให้ลูกค้าไปดำให้ลูกค้าครับ เราบริการให้ลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการของเรา เพียงแต่ท่านมีเมล็ดพันธุ์ข้าว แล้วก็ เตรียมพื้นที่ไว้รอครับเราก็จะเพาะให้แล้วก็ไปปลูกให้เลยครับมีท่านผู้ชมถามว่าเมล็ดพันธุ์ข้าว ใช้กี่กิโลต่อไร่ครับ ผมใช้สิบกิโลต่อหนึ่งไร่ครับสิบกิโลก็จะได้สี่สิบถาดแบบนี้ครับ ถาดแบบนี้นะครับสี่สิบถาดต่อหนึ่งไร่ต่อสิบกิโลกรัมครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าที่นาผืนใหญ่ไม่มีคันนาเยอะก็ ประมาณนี้ครับถ้ามีคันนาเยอะก็จะลดถอยลงมาที่เหลือก็ให้ ลูกค้าเก็บไว้ครับแต่เวลาปลูกครับทีมงานของเราจะปลูกให้เต็มพื้นที่แปลงเลยครับก็จะมี คนช่วยซ่อมให้ครับที่รถดำนาไปไม่ถึงครับ ของเราก็ใช้รถดำนา ของคูโบต้า แบบเดินตามแบบสี่แถวครับทุกๆปีที่ผ่านมาครับ นี่ครับยามเย็นครับว่างๆก็พาท่านผู้ชมมาดูก้าข้าวของเรานะครับ เปรียบเทียบให้ดูกันจะจะเปรียบเทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ มันก็อยู่ที่พันธุ์ข้าวนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่จะเพาะในถาดแบบนี้นะครับ ก็ดูพันธุ์กล้าข้าวด้วยนะครับว่าโตไวขนาดไหนเราจะได้เตรียมพื้นที่ทันนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ